เมื่อผมเพิ่งดูตัวอย่าง Jurassic World Rebirth ผมก็ได้สังเกตว่ามันจะมีไอ้ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอะดีไซน์แม่งโคตรแปลกเลยเว้ยก็คือสไปโนซอรัสนี่เองจะสังเกตได้ว่าดีไซน์มันโคตรแปลกนะครับคือตัวมันจะตันๆปากก็จะมีขนาดใหญ่เล็กน้อยแล้วก็คอสั้นและเท่าที่ผมดูคือสีของมันอะจะออกแนวโทนเหลืองๆนิดนึงผสมกับดำซึ่งให้สอดคล้องต่อความเป็นจริงมากขึ้นซึ่งต่างจากหนังเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่คอมันจะดูยาวๆปากยาวๆและดีไซน์ของมันนั้นจะออกแนวสีแดงปนกับสีเทานิดหน่อยแล้วหน้าตาของมันจะออกแนวคล้ายๆกับจระเข้ไม่ก็ตะโขงซึ่งปากมันจะดูเรียวเล็กแล้วขาของมันนั้นจะมีขนาดใหญ่เอาไว้เหมาะกับการเดินสองขาซึ่งต่างจากหลักความเป็นจริงที่มันน่าจะยืนสี่ขาหรือว่าสมัยก่อนนักบรรพชีววิทยาเขาได้ขุดเจอฟอสซิลของมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยอาจจะไม่ได้ครบส่วนอะไรมากแล้วนักบรรพชีววิทยาเชื่อว่ามันอาจจะยืนสองขาเหมือนกับ ที เร็กซ์ เรียกได้ว่าตอนนี้ดีไซน์สไปโนซอรัสตัวใหม่แทบจะไม่หลงเหลือความเป็นสไปโนซอรัสเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วส่วนความคิดเห็นของผม ผมคิดว่าดีไซน์สไปโนซอรัสตัวใหม่ ผมคิดว่ามันดูทุเรศทุรังอ่ะ มันดูไม่มีความน่าเกรงขาม มันเหมือนแบบสัตว์เลื้อยคลานที่โคตรจะป่าเถื่อน เหมือนขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณ นี่ก็แบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ งดดราม่านะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แต่พอผมกลับมาดูอีกที ทำไมมันคล้ายๆกับไอตัวทางขวาวะทุกคน โคตรคล้ายเลยว่ะ